สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกอย่างไร เป็นคลิปความรักนะคะ ประจำตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนจนถึง 16 พฤษภานะ ชาวราศีเมษหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในราศีเมษก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาจนถึง 20 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เขากับเราเนี่ยอาจจะมีสลับกันได้นะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านรวมพลังงานนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทราบเฉพาะเจาะจงของตัวเราเองสามารถดูส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เหตุการณ์นะคะทางฝั่งของตัวเรา Free yourself Heart to heart conversations ทางฝั่งของเขานะคะ เรามาดูความรู้สึกกัน To love ความรู้สึกของเขากับเรานะคะ ที่รู้สึกต่อเรา Let your friends help you ความรู้สึกของทั้งสองคน อุ้ย โอเค ได้แล้วนะคะ Honeymoon โอเค แล้วก็บทสรุปนะคะ Getting to know each other ข้างใต้ไพ่นะคะ soulmate นะคะ คือไม่แปลกใจนะคะ ถ้าเกิดเราจะรู้สึกกับคนนี้อย่างรู้สึกแบบเยอะมากมายเลยอะ่ะ เพราะว่าเราความคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใครอย่างที่เราเคยรู้จักมาก่อน หรือว่าเคยรู้สึกมาก่อนนะ ทีนี้เนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกของเราแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันเหมือนกับว่าเราจะต้องพยายามที่จะเอาตัวออกมานะคะ ไม่พยายามไปควบคุมหรือว่าพยายามที่จะไปคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสนะที่ตัวเราเองเนี่ยจะมีความทุกข์ได้นะคะ ก็ตัวเขาก็เหมือนกันนะคะ เขาเองก็อยากที่จะแบบใช้เหตุผลใช้ในการแบบพูดคุยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่อยากจะให้ปิดบังอะไรนะคะ มีอะไรก็อยากจะให้เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะเปิดใจคุยกัน heart to heart conversation นะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่านอกจากเป็นคู่แล้วนะคะ soulmate เนี่ยก็เป็น true love ด้วยเป็นรักแท้นะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบสูญเสียไปนะ มันเป็นความรักโรแมนติกอะทีนี้เนี่ยด้วยความที่บางครั้งเกิดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยบางครั้งตัวเขาเองก็อยากที่จะให้แบบ เพื่อนๆเนี่ยช่วยคิดนะคะปรึกษาเพื่อนๆรอบๆตัวเขาหรือว่าคนที่เขาไว้ใจบางทีเขาเองก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยปรึกษาอะไรเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะได้รับคำแนะนำหรือว่าอยากจะเห็นมุมมองอื่นๆที่แตกต่างออกไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรากับเขาเนี่ยในช่วง 16 เมษายนจนถึง 16 พฤษภาเนี่ยนะคะก็จะมีการที่ใช้เวลาร่วมกันนะคะอาจจะไปเดทกันหรือว่าไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางหรือว่าอยู่ในประเทศก็ได้หรือต่างประเทศก็ได้แต่ว่าจะเห็นว่ามีการใช้เวลาร่วมกันซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ของกันและกันไปอีกระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามา clarify กันไพ่แต่ละใบนะคะ Six of Cups Eight of Pentacles Eight of Swords Seven of Wands Seven of Pentacles Fortune Fairy นะคะ ต้องบอกว่าพอ clarify ออกมาแล้วเนี่ยสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะเป็นไปอย่างที่ตะกี้เราดูกันนะคะคือ The Hermit เนี่ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยตัวเราเองอะนะคะก็อยากที่จะแบบใช้เวลากับตัวเองนะคะหรือว่าครุ่นคิดหรือว่าคิดอะไรต่างๆอะนะคะกับตัวเองบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่แน่ใจอยู่นะคะแต่ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยพอหลังจากที่พยายามไม่ควบคุมไม่ control อะไรแล้วเนี่ยคือเรามีความรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆอ่ะมันพาเราให้มาเจอนะคะกับสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆหรือความคิดเก่าๆเนี่ยมันผุดขึ้นมานะคะแล้วก็หรือว่าคิดถึงนะคะคนเก่าๆก็ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะทำให้มันดีนะคะหรือว่ามีการ commitment มีการ อะไรที่มันจริงจังอะที่แบบเหมือนไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่มันลอยๆอะคือเรามีความรู้สึกที่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไงนะคะหรือว่า คือเขาไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจแต่เพียงแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็อยากที่จะทำให้มัน work ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปได้นะคะแต่ด้วยงานหรือด้วยอะไรก็ตามที่เขาอาจจะต้องไปโฟกัสมากกว่าเนี่ยมันเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะคะเลยต้องมีการพูดจาพูดคุยกันคือเขาอยากจะให้มีการพูดคุยกันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะไม่อยากจะให้แบบคิดแค่สองคนบางครั้งเนี่ยการที่ได้รับคำปรึกษาหรือว่าไปปรึกษาคนอื่นคำแนะนำจากคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เขามองเห็นอะไรต่างๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าสมมติทำอะไรแล้วเนี่ยคือจะได้ไม่ถูกตัดสินว่าเอ้ยผิดคนเดียวเพราะว่าได้รับคำปรึกษาจากคนอื่นมาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการป้องกันตัวแล้วก็ protect ตัวเองของเขาด้วยนะคะทีเนี้ยพอเวลาได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราแล้วก็เขาก็ต่างรอคอยเหมือนกันนะโดยเฉพาะในฝั่งของเราบางคนเนี่ยอาจจะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยการที่ไปฮันนีมูนกันหรือว่าใช้เวลาร่วมกันท่องเที่ยวเดินทางนะคะอาจจะทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยเกิดมีน้องขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครต้องการที่อยากจะมีน้องก็จะบอกได้ว่ามีโอกาสนะคะในช่วงเวลานี้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรายังไม่อยากมียังไม่พร้อมก็ต้องคุมให้ดีนะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิดน้องขึ้นมาได้นะคะแล้วมันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยสิ่งต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าหลังจากที่เราพยายามไม่ไปควบคุมแล้วแต่กลับเป็นว่าเราพยายามที่จะเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์ความรักจากการเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นสถานการณ์มันดีขึ้นความรู้สึกเราดีขึ้นความรู้สึกเขาก็มันก็จะเหมือนกับว่าได้เคลียร์อะไรต่างๆนะคะก็จะสบายใจมากขึ้นด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เราแอบชอบอยู่เนี่ยเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องของความรักในช่วงนี้เท่าไหร่นะคะเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเรียนนะคะหรือว่าการทำงานซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราก็พยายามแบบเอ้ยเราจะเอายังไงดีจะชอบเขาต่อดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ตามแต่ว่ามันมีความรู้สึกเหมือนผูกพันอะไรบางอย่างคืออยากจะ เลิกอยากจะตัดขาดหรืออยากจะแบบห่างกันแต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความรู้สึกที่มันพิเศษอะแล้วเราก็ยังไม่เคยรู้สึกกับใครขนาดนี้มาก่อนหรือว่ารู้สึกในแบบนี้มาก่อนทีนี้เนี่ยการที่เราให้เพื่อนเนี่ยช่วยนะคะหรือว่าปรึกษาเพื่อนๆเนี่ยมันก็ดีนะเป็นการไม่กดดันตัวเองมากมายแล้วก็ไม่เป็นการเก็บสิ่งต่างๆกับตัวเองเยอะนะคะคือมันเป็นการปลดปล่อยได้อย่างนึงแล้วการที่เราถามหรือว่าคำแนะนำบางอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองได้ด้วยนะคะเราก็อาจจะต้องแบบมีการคิดนะคือตัวเราเองอะอยากจะมีคนที่มันชัดเจนนะแต่ว่าในช่วงเนี้ยมันก็จะ มันเป็นช่วงการที่เรียนรู้มากกว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าแบบมันจะต้องชัดเจนอะไรเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออย่าเพิ่งไปรีบร้อนน่ะคือมันเป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันนะสำหรับใครที่มีคนแอบชอบอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีคนที่เราแบบชอบหรือว่าอยู่ในใจเลยนะคะมันมีโอกาสนะคะที่เราเนี่ยจะได้ไปเจอ ใครบางคนแต่ว่ามันจะเป็นการลักษณะที่มาในเชิงเพื่อนเชิงแบบที่ปรึกษาเรื่องเรียนที่ปรึกษาเรื่องงานอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะแต่ว่าในเรื่องของอนาคตเนี่ยมันจะต้องค่อยๆที่จะดูไปว่ามีการพัฒนาหรือเปล่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไหมก็พอมีแต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้มากกว่าเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราค่อนข้างจะรู้สึกรวดเร็วเหมือนกันว่า พอมาเจอคนนี้อาจจะมีความรู้สึกแปลกๆที่มันไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะมันเลยทำให้บางทีเราอาจจะคิดไปก่อนว่าคนนี้คือคนที่ใช่นะคะคือโซลเมทของเราแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เขาไปก่อนนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าตัวจริงตัวเป็นๆตัวแบบตัวจริงๆอ่ะที่เขาเป็นจริงๆอ่ะนะคะที่เขายังไม่ได้แสดงออกมาเนี่ยเป็นยังไงมันเป็นช่วงเวลาที่รู้จักมากกว่านะคะแล้วก็เรียนรู้กันมากกว่านะคะถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาซึ่งมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาเข้ามาจีบเข้ามาชอบอะไรอย่างนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ ค่ะต่อมานะคะคำแนะนำของชาวราศีเมษหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีเมษนะคะเราจะใช้ไพ่ ชุดนี้นะคะในการทำนายนะเป็นรูปหัวใจนะคะ ให้คำแนะนำด้วยนะคะโอเค Deep in your heart you already know the answer นะคะ Do what feels right นะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรนะคะแล้วก็ลึกๆแล้วเนี่ยคำตอบเนี่ย คือมันคืออะไรบางครั้งเรามีตั้งคำถามกับตัวเองเนาะเราสงสัยเนาะว่าทำไมแต่ว่าบางครั้งเรารู้คำตอบอะแต่เพียงแต่ว่าเราปฏิเสธนะคะเราไม่อยากที่จะ ตอบตรงนั้นหรือว่าเราใช้เวลากับตัวเองไม่มากพอแต่ถ้าเกิดว่าเราลองนั่งดูดีๆแล้วนะคะแล้วเราก็อาจจะรู้ได้ว่าคำตอบคืออะไรนะคะคือความรู้สึกเราเนี่ยมักจะถูกอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตามความรู้สึกของเรานะคะให้ทำตามความรู้สึกของเราแล้วก็บางครั้งคำตอบเนี่ยไม่ใช่ไปไกลที่ไหนเลยก็คือว่าจากตัวเราเองนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะชุดนี้Magical Messages Fairies นะคะ ให้คำแนะนำด้วยนะ Be yourself นะคะ These situations call for you to be your authentic self นะคะ คือในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าอยากจะให้เรารู้สึกว่าให้เราเนี่ยเป็นตัวเอง ตัวของตัวเองนะคะ คืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันขัดกับสิ่งที่เราเป็นนะคะ มันรู้สึกแปลกๆ มันรู้สึกไม่ถูกต้องนะคะ เนี่ยความรู้สึกเราสำคัญนะคะ ให้เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็คือพอเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ย มันคือพื้นฐานของการที่เราจะมีพลังในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะทำอะไรหรือคิดอะไรเนี่ย มัน มันเหมือนมีคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ เชื่อความรู้สึกตัวเอง ถ้าเกิดว่าบางอย่างที่เราสงสัยลองหาคำตอบจากตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็การปรึกษาเพื่อนๆเนี่ยมันช่วยได้นะคะ หรือคนที่เราไว้ใจเนี่ยช่วยได้ แต่ว่าคืออย่าเอาคำแนะนำตรงนั้นมาตัดสินใจเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีความสงสัยหรือว่าความกังวลใจอะไรก็แล้วแต่นะให้เราขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวเราเองนี่แหละก็คือจะต้องรับกับสิ่งที่มันตามมา เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้เราเลือกด้วยตัวของเราเองเป็นหลักนะคะ Passion นะคะ please คือตอนนี้ขอให้เราเนี่ยอดทนนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่เราขอเนี่ยนะคะ ก็จะกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แต่ว่าต้องผ่านการอดทนก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย factor มันมีหลายปัจจัยต่างๆเนี่ยที่จะต้องเกิดขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อย่างที่เราดูกันไปว่าอย่างคนโสดก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้หรือแม้กระทั่งคนที่มีความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนเข้าหากันต้องเปิดใจพูดคุยกันอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะมันคือการปรับตัวมันคือความอดทนมันคือการรอคอยเวลาที่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ขอให้อดทนก่อนนะคะแล้วก็สิ่งที่เราขอเนี่ยก็จะตามมาแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็นึกถึงความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะความรู้สึกของตัวเองเนี่ยในของชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ ถูกต้องนะคะอย่าเพิ่งละทิ้งความรู้สึกของเราไปแล้วก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองเยอะๆด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีเมษทุกคนเลยนะขอให้มีความสุขนะคะก็ตั้งแต่ตลอด เดือนเลยนะคะตั้งแต่กลางเดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภาแล้วเดี๋ยว เดือนหน้าเรามาดูคลิปนี้กันอีกนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ